สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นสำหรับเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับนะขั้นตอนแรกนะเราก็ต้องวางบล็อกหินไปก่อน7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็วางต่อขึ้นมาอีก2บล็อกปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็ วางไปเลยนะครับ โอเคต่อขึ้นมาอีก2บล็อกนะครับ ปึ๊บแล้วจากนั้นตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีก7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เท่ากันยัง โอเคเท่ากันแล้วนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็วางสูงขึ้นมาอีก3บล็อกตรงนี้ ปึ๊บโอเค ตรงนี้ก็วางไปเลยนะครับ3บล็อก แล้วตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีก7บล็อกเหมือนกันนะครับปึ๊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 บโอเคให้มันเท่ากันนะแล้วก็ วางมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็วางยาวมาเลยปึ๊บปึ๊บโอเคนี่นะครับเราก็จะได้เป็น ลักษณะอย่างนี้แล้วนะต่อมาเราก็ใช้เป็นบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับวางตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ2บล็อกนะครับแล้วก็เว้นมา2บล็อกแล้วก็วางไปอีก2บล็อกตรงนี้ โอเคแล้วก็ วางไปเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็วางไปเหมือนกันปึ๊บต่อมาเราก็มาปูพื้นบ้านชั้นล่างนะครับ เราก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับวางไปเลยนะโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮะปึ๊บโอเคแล้วก็ชั้นบนด้วยนะครับตรงนี้ ก็วางไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคนี่นะครับเราก็เหลือตรงนี้ไว้บล็อกหนึ่งนะ แล้วต่อมาเราก็เอามาวางตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้โอเควางตรงมุมมันนั่นเลยครับนะ ปึ๊บ แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยนะครับวางตรงนี้ไปเลยนะแล้วต่อมาเราก็เอาบล็อกหินนะครับปิดด้านบนไปให้เรียบร้อยเลยนะครับนะ วางไปเลยเมื่อเราปิดด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาบล็อกหินนะครับมาวางตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3บล็อกนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บ แล้วก็วางยาวมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้สิปะโถปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ออกไป2บล็อกนะครับ เหลือไว้2บล็อกตรงนี้เอาไว้ใส่กระจกนะครับนะแล้วจากนั้นเราก็เอาประตูไม้สนนะครับมาใส่นะ ใส่ประตูบ้านนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับปึ๊บโอเค แล้วตรงนี้ก็ใส่กระจกเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคด้านบนด้วยนะครับนะ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ด้วย แม่กระจกนี่รอบบ้านเลยนะครับนะ แม่กระจกบ้านหลังนี้บ้านหลังเล็กๆแต่กระจกมากๆนะครับปึ๊บโอเคแล้วก็ ตรงนี้ก็ใส่เป็น trapdoor ไม้สนปึ๊บเดี๋ยวนะโอเค จากนั้นเราก็เอาใบไม้นะครับมาใส่ตรงนี้นะปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เลี้ยวตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วก็เอาใบไม้มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็วางยาวมาเลยก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำฟาร์มข้าวกันนะครับนะโอเคตรงนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปบล็อกหนึ่งปึ๊บอันนึงนะครับแล้วก็ พรวนดินนะครับนะโอเค พรวนดินเตรียมปลูกข้าวนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปลูกข้าวลงไปนะครับ เอาเม็ดข้าวมาใส่นะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับใส่ปุ๋ยใส่ปานเข้าไปให้เรียบร้อย ให้ข้าวของเรามันโตนะครับนะปึ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นเอาชีวิตรอดหลังเล็กๆหลังนี้ของเรานะครับนะแม่เป็นไงมาดูสร้างง่ายๆหลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับโอเคก็เสร็จละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว